เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อยสำหรับเมนูวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็ขอมานะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ยินดีจัดให้นะคะ ซึ่งเมนูนี้ป้าเคยทำลงไปแล้วเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ นั่นก็คือขนมผักกาดแบบผัดนั่นเองนะคะ แต่สำหรับวันนี้จะทำแตกต่างจากเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ตรงที่ว่าวันนี้สูตรนี้จะมีน้ำจิ้มพิเศษให้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันค่ะ เริ่มจากปอกหัวไชเท้าของเราก่อนนะคะ ทีนี้ก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ล้างน้ำเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาขูดเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ เหมือนกับขูดมะละกอนะคะ เดี๋ยวป้าขูดจนเสร็จนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ไชเท้าของป้านะคะ ขูดได้ 450 กรัมค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมค่ะ เกลือป่นค่ะ แล้วก็ค่อยๆใส่น้ำนะคะ นวดไปค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ป้าจะไม่ได้เอาแป้งไปกวนก่อนนะคะ ทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ จะเอาแป้งไปกวนให้สุกส่วนหนึ่งแล้วเอามาคลุกเหมือนกับคลิปแรกที่ป้าทำลงไปก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ป้าเป็นคนชอบหวานนิดๆนะคะ ป้าใส่น้ำตาลทรายไป 1 ช้อนโต๊ะ จริงๆใช้ได้แล้วนะคะ แต่ป้าจะใส่เห็ดหอมลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราทำทานเองค่ะ มีเครื่องอะไรอยากใส่ก็ใส่ลงไปนะคะ อันนี้ก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เป็นเต๋าเล็กๆค่ะ ตามด้วยกุ้งแห้งป่นตัวเล็กๆ ไม่ป่นค่ะ โทษค่ะ เป็นกุ้งแห้งตัวเล็กนะคะ ค่ะ แล้วก็นวดให้เข้ากันนะคะ ทีนี้เราก็นำไปนึ่งนะคะ ถาดที่เราจะนึ่งก็ทาน้ำมันสักนิดหน่อยค่ะ ค่ะ แล้วก็เทใส่ถาดค่ะ เกลี่ยให้สม่ำเสมอกันนะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็แล้วแต่ค่ะ อย่างน้อยก็ประมาณ 30 นาทีนะคะ มากน้อยเวลามากน้อยเนี่ยอยู่ที่ปริมาณความหนาของขนมนะคะ ว่า จะขนาดไหน เราก็เช็คดูนะคะ นึ่งจนสุกค่ะ ก็โดยเอาไม้แหลมๆจิ้มดูนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวสุกแล้วเรากลับมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะพักไว้ให้เย็นนะคะ ป้าใช้เวลานึ่งไป 35 นาทีค่ะ ทีนี้เราก็มาทำน้ำจิ้มกันนะคะ สูตรนี้จะมีน้ำจิ้มค่ะ สูตรแรกที่ป้าทำลงไปนะคะ สูตรนั้นจะไม่มีน้ำจิ้มนะคะ วันนี้น้ำจิ้มของเราก็จะมีน้ำส้มสายชู กระเทียม รากผักชี พริกชี้ฟ้า เกลือป่น แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ป้าจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ น้ำตาลทราย เกลือป่นค่ะ ทีนี้จะเอาไปตั้งไฟนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็นำมาตั้งไฟค่ะ ก็จะพักไว้ให้เย็นนะคะ พอเย็นแล้วนะคะ ก็ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ รากผักชี พริกชี้ฟ้าซอยค่ะ จะเป็นพริกขี้หนูสวนบุบก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมีพริกป่นน้ำตาลทรายนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการรสหวานรสเผ็ดเพิ่มเติมนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือผัดกันค่ะ ค่ะ ขนมผักกาดของเราก็เย็นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ตัดแบ่งมาค่ะ หั่นชิ้นตามชอบนะคะ นำไปทอดและก็ผัดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรานำไปทอดแล้วก็ผัดกันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ แค่เคลือบๆนะคะ ค่ะ ทอดไปให้เหลืองกรอบตามชอบเลยนะคะ สูตรนี้จะกรอบนอกนุ่มในค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สุดท้ายป้าก็จะใส่ไข่ไก่ไป1ฟองค่ะ แล้วก็ตามด้วยถั่วงอกค่ะ ตามชอบเลย ใบกุ้ยช่ายนิดหน่อยค่ะ ซีอิ๊วดำหวานอีกนิดหน่อยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ ขนมผักกาดของป้าก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะ ลองทำรับทานกันนะคะ ป้าบอกสูตรละเอียดไว้ใต้คลิปค่ะ และพบกันใหม่เมนูหน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ